สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวฮิราโกะชินจิเนาะร่างนี้ก็เป็นร่างใหม่เนาะ
とっととやるで。
ก็น่าจะเป็นร่างล่าสุดของเขาเลยนะตอนนี้ โดยเขาก็จะเป็นสังกัดหัวหน้าหน่วยกับฮอนโล โดยร่างนี้เนี่ยเขาจะเป็นสังหารมนุษย์ และลิงก์ของเขาดีมากๆเลย คือเมื่อเลือดเต็มเนาะเพิ่ม damage ทั้งหมดเลย 30% เป็นลิงก์ที่ดีมากๆเลยในตอนนี้เนาะ ในเรื่องของคัมภีร์ก็เขาเป็นสาย skill เนาะเราก็อัพเป็น SP Critical ช่องที่2เนาะช่องที่3เป็น ATK ช่องที่4เนี่ยจะเป็นเลือดหรือพลังป้องกันก็ได้แล้วแต่ชอบช่องสุดท้ายก็แนะนำว่ารีเป็น SP หรือไม่ก็ Critical แต่ถ้าเราเน้นเป็นลิงก์ก็เป็น SP จะดีกว่า ก็ในการโจมตีของเขาเนี่ยจะไม่มีสถานะผิดปกติใด ๆ เลยเนาะโดยท่า2เขาจะเป็น debuff ก็เป็นพวกลดค่าความสามารถของฝ่ายตรงข้ามเนาะ โดยมี passive ก็คือเขาสามารถบล็อกการหลบหลีกของมอนทุกสังกัดได้ก็เอามันก็จะมีประโยชน์ในพวกคัมภีร์รายสัปดาห์หรือว่า หอคอยบางชั้นเนาะที่จะได้ใช้อยู่ แล้วก็ตีทะลุกาดได้ มีจำนวนลมฉุกเฉินเพิ่มให้ 1 ครั้ง ability ก็จะมีเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 40%เพิ่ม damage skill 60%เพิ่ม damage ท่าไม้ตาย 60%มีลด cooldown ด้วย 12%เนาะ แล้วก็มีอันนี้เป็นลิงก์เนาะก็เมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมดเลย 30%ทีมปาร์ตี้ที่เป็นหัวหน้าสีฟ้าเหมือนกับฮิราโกะเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ของ skill อีก 20%แล้วก็ยืดเวลาท่า debuff แล้วก็มันจะแบบ debuff ได้นานขึ้น แล้วก็มีเพิ่ม hit ของ skill 1 hit และตัวเขาเนี่ยก็สามารถสะท้อนสถานะผิดปกติกลับไปให้กับมอนได้เนาะก็คือมอนตัวไหนก็ตามที่เป็นตัวที่ปล่อยสถานะมาให้เราเนี่ย ถ้าเกิดฮิราโกะโดนเนี่ยเขาก็จะสะท้อนสถานะนั้นๆกลับไปเนาะโดยมันจะฮิวเลือดให้กับเขาด้วย เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีให้ได้ดูไหมเนาะติดสถานะเนี่ย เดี๋ยวเราไปใส่ของฮิราโกะกันก่อนเลยโดยของที่จะใส่ฮิราโกะเนาะก็ถ้าเกิดเรารำคาญมุดดินหรือลงดันที่มันมีมุดดินบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะใส่เป็นลูกบอล ตีมุดดินไว้เนาะลูกบอลสีเหลือง จะใส่เป็นเพิ่มท่าไม้ตายก็ได้ถ้าเกิดแบบกลัวท่าไม้ตายเขาอาจจะไม่ได้แบบแรงหรืออะไรเงี้ยก็ใส่ได้เหมือนกัน ลูกบอลกะโหลก หรือจะใส่เป็นถ้าเกิดมีเนาะ ถ้วยบดชาใครมีแบบออกเป็น5ดาวแท้เนาะก็ถ้ามีก็ใส่ไปก็ได้นะมันจะได้แรงขึ้น ถ้าไม่มีก็พวกตารองหัวหน้าหน่วยก็ใส่ได้เหมือนกัน หรือจะใส่เป็นหมวก ก็ได้หมวกมันก็จะได้ทั้ง ATK ทั้ง SP เนาะก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน โดยเราก็จะใส่เป็น หมวกตาลอง แล้วก็ลูกบอลกะโหลกละกันเนาะแล้วก็ในส่วนของลิงก์ก็แล้วแต่ว่าเราชอบเนาะอยากจะได้ถ้าอยากรี skill เร็วๆก็ใส่ลด cooldown ถ้าอยากให้ skill แรงก็ใส่เป็น เพิ่ม damage skill หรือไม่ก็เมื่อเลือดเต็มเอา หรือจะใส่เป็นแบบคู่ก็ได้เนาะเพราะมันจะมีทั้งแบบลิงก์ที่แบบทั้งเพิ่ม damage skill แล้วก็ลด cooldown ไปในตัวก็ได้ แต่นี่เดี๋ยวเราขอใส่ลิงก์ก่อน โดยเราก็จะใส่เป็นลด cooldown 14% 12% 12%เนาะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปลงเป็นน้ำหอมเล็กเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ทำน้ำหอมเขา เราจะไม่เอาเพื่อนไปนะแล้วเราก็ใส่ตัวเพิ่ม drop ไปหน่อย ป่ะ ก็ตั้งแต่ได้มาจริงๆยังไม่เคยใช้เนาะเดี๋ยวมาลองดูขอเคลียร์มอนก่อน
そこどき。
อันเนี้ย
見えへんやろ。とどめといこか。
ไม่ได้ใส่มุดดินมา
そこどき。そこどき。
เขาเป็นตัวตีไก่เหรอ จำไม่ได้ ไม่เห็น
とどめといこか。そこどき。
โอเค เรามาดูที่การโจมตีปกติก่อนเลยก็การโจมตีปกติเขาค่อนข้างสั้นมากเลยเนาะมันไม่ไปถึงขอบใกล้ขอบจอสักเท่าไหร่เลยมันไกลมันไม่ไกลเท่าไหร่เลยแต่แน่นอนเนาะเขาไม่ใช่สายตีปกติเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร skill หนึ่ง
そこどき。
skill หนึ่งของเขาเนี่ยมันผลักเนาะแล้วก็ระยะเนี่ยมันก็ค่อนข้างกว้างในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ไกลมาก
そこどき。
แต่ว่ามันเป็น skill ผลักมันก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เนาะเฉยๆ skill สองเดี๋ยวมาดู skill สอง
見えへんやろ。
skill สองเนี่ยเป็นด้านหน้าแบบกว้างๆเนาะแล้วก็มี damage ด้านหลังด้วยเหมือนกันแล้วก็จะเป็น debuff เนาะถ้าเกิดมอนโดนมันก็ จะไปเป็น debuff ของมอนแล้วก็ skill สามก็เป็นทั้งจอเนาะ
とどめといこか。
แต่ว่าไม่แน่ใจว่า skill สามเขามันจะค่อนข้างหลายจังหวะหรือเปล่า แต่ว่า skill หนึ่งไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะเราว่ารู้สึกมันแบบ
そこどき。
มันดูผลักๆถ้ามันแรงไม่พอเนี่ยมันจะรำคาญ
見えへんやろ。
แต่ skill สองโอเคเนาะสองสามนี่เราว่าค่อนข้างดี
とどめといこか。そこどき。そこどき。
เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเขาจะสะท้อนสถานะ มันต้องเป็นตัวพวกมุดดินนะ
とどめといこか。
ตัวมุดดินนะ แต่ตัวไอตัวนี้มันติดช็อตไหม มันต้องให้เขาพ่นนะ
見えへんやろ。
ผมไปไหน ไอ้นี่จะพ่นไหม อุ๊ยไม่พ่นเดี๋ยว จะฟันอย่างเดียวเลย เนี่ย ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเราเอาใหม่เมื่อกี้เราพลาดเนอะไม่แน่ใจว่าตัวนั้นมันปกติมันจะชอบปล่อยพิษ
見えへんやろ。
เอ้ยไม่ใช่ปล่อยพิษมันชอบปล่อยช็อต
そこどき。
โอเคมอนนี่ก่อนอ่ะเหลือนินจาตัวเดียวแหละมา นินจาตัวนี้มันจะ เนี่ยมันจะทำให้เราติดสถานะพิษนะ เนี่ยเราจะสะท้อนสถานะกลับแล้วเราก็จะได้ฮิวเลือดเนี่ยเห็นปะมันจะมีบวกกับลบกับ ตัวเลขที่เป็นสีเนี่ยสีแดงกับสี เขียวเนาะแต่โดยบางทีเนี่ยมันอาจจะตัวเลขอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขแบบนี้เนาะเพราะว่า
そこどき。見えへんやろ。
คือบางครั้งอ่ะ มอนมันตีแรงกว่าที่เราฮิวเลือดได้มันก็ทำให้เราเลือดลดอยู่ดีเนาะแค่เหมือนลดน้อยลงเท่านั้นเองแต่ว่าครั้งอย่างเมื่อกี้
とどめといこか。
มอนเนี่ยมันตีได้เบากว่าที่เราฮิวเลือดทำให้เราเหมือนแบบได้เลือดคืนมา
そこどき。
มันก็จะแล้วแต่รอบเพราะฉะนั้นก็ทางที่ดีก็อย่าโดนจะดีกว่ามันเหมือนเอาไว้แบบป้องกันเวลาพลาดมากกว่า
とどめといこか。そこどき。見えへんやろ。
แต่ว่า
そこどき。
อย่าแบบไปตั้งใจฮิวเลือดหรือแบบตั้งใจโดนเลยอะไรเงี้ย เพราะมันก็เสี่ยง
そこどき。
อีกอย่างหนึ่งมัน
とどめといこか。
คือเราไม่รู้ว่ามอนมันตีแรงกว่าเราฮิวเลือดหรือเปล่า
そこどき。
ถ้ามันตีแรงกว่าเราก็เสียเลือดอยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ได้เลือดเพิ่ม โอเค เดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายกันดีกว่า
どないしたん？ああ、避けられへんのか。残念やったな。ほな、ご苦労さん。
ก็ค่อนข้างแรงเนาะ แต่ว่า แต่แรงไม่พอ
良い夢を。
เพราะว่าตัวเขา เราไม่ได้ใส่เพิ่มท่าไม้ตายเนาะ น้ำหอมคัมภีร์อะไรเราก็ไม่ได้อัพอะไรมาเลย เพราะฉะนั้น
お疲れ様でした。
มันก็แรงในระดับที่โอเคเนาะ เพราะว่าก็เกือบหมดเหมือนกัน แต่ว่ามัน ไม่ได้สุดขนาดนั้น เพราะว่าของที่เราใส่มามันก็ไม่ได้แบบ เต็มที่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบเนาะ สำหรับสีฟ้าสังหารมนุษย์เนาะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ โดยตัวที่เหมือนกับฮิราโกะเนี่ยไม่มี ก็มีตัวเขาตัวเดียวเนาะที่เป็นตีระยะใกล้สาย skill เอ้ยระยะไกลสาย skill เป็นตัวเดียวในตอนนี้ ซึ่งมันก็ตอนนี้มันสังหารมนุษย์เนี่ยมันยังค่อนข้างถือว่ามีน้อยเนาะ ถ้าเกิดเราแยกสีอย่างเงี้ยมันก็จะยังไม่มีตัวละครเยอะแยะสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูเป็นรวมๆก่อนละกัน พอเอาสีออกปุ๊บมันก็จะมีตัวละครค่อนข้างเยอะขึ้นเนาะ แต่มันก็ยังไม่ได้แบบว่าเยอะมากมายไก่กองอะไรขนาดนั้น ถ้าพูดในแง่ว่าถ้าเกิดสีเดียวกันมันก็ถ้าคนละสีแต่ว่าเป็นสาย skill เหมือนกันยังก็จะมีทั้งเบลโก้ทั้งอิจิโกะควินซี่ร่างรีเมคนี่เนาะ ก็จริงๆฮิราโกะร่างเนี้ยท่าสองเขาก็ค่อนข้างดีเนาะ ถ้าเกิด เราไม่มีพวกตัวละคร buff ในการตีกิล ก็อัพไปเป็นสายแบบให้ใช้ debuff ก็ได้เหมือนกันเนาะแทน buff ไป ก็จริงๆตัวเขาอะมันค่อนข้างเป็นลิงก์มากกว่าเนาะในความรู้สึกหนึ่งคือ gameplay ก็กลางๆไม่ได้มีอะไรแล้วก็แต่ความแรงเนี่ย มันก็ไม่ได้แรงมากเนาะเพราะอย่างอิจิโกะเนี่ยเขาจะมีเรื่องของ SP 80% อย่างเงี้ยมันก็แรงกว่า ตัวเขาเนี่ยมันไม่มีมันก็อาจจะเบาลงมา แต่โดยภาพรวมตอนนี้ตัวละครมันยังถือว่ามีน้อยมันก็ยังถือว่าโอเคฮิราโกะมันก็ยังมีโอกาสได้ใช้ค่อนข้างประมาณนึงโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยก็สำหรับฮิราโกะร่างนี้เนาะหลักๆจริงๆเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างเป็นลิงก์เนาะเพราะว่าลิงก์เขามันเป็นลิงก์ที่ดีไง ก็เลยเอาไว้ใช้เป็นลิงก์มากกว่าแต่ว่าถ้าถามว่าจะได้ใช้ไหมมันก็ได้ใช้ในระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นสังหารมนุษย์ ซึ่งตอนนี้สังหารมนุษย์เนี่ยมันยังค่อนข้างมีน้อยแล้วก็ถ้าเกิดเขาแบบเป็นเรื่องสีเรื่องอะไรเนี่ยฮิราโกะร่างนี้มันก็ได้เปรียบเนาะเพราะว่าตอนนี้ตัว สีฟ้าที่มันเป็นสังหารมนุษย์อะมันก็ยังไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ แล้วตัว gameplay ฮิราโกะเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคใช้ได้ดีอยู่เล่นง่ายแต่ว่าท่าหนึ่งเขามันไปดันเป็นท่าผลัก ก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่า โดยรวมเนี่ยก็เอามาใช้ได้ปกติแหละแต่อย่างเราเนี่ยเราคิดว่าเราจะเอาไปใช้เป็นลิงก์มากกว่า แล้วก็ข้อดีของฮิราโกะเนี่ยก็คือเขามีสังกัดฮอลโลกับหัวหน้าหน่วยเนาะก็คือเอาไว้ลงหอคอย เป็นหลักเลย เพราะว่าพวกสังกัดฮอลโลเนี่ยมันก็ไม่ได้มีตัวละครเยอะแยะเท่าไหร่ ก็เอาไปใช้แบบหอคอยได้อยู่ แต่หลักๆเนาะก็เราคิดว่าคงได้เป็นลิงก์มากกว่าที่จะเอามาเล่นเอง โอเค ก็สำหรับฮิราโกะก็ประมาณนี้เลย ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย